Part ที่แล้วมึงทำกูไว้เยอะเลยนะไอ้ Poppy trick or treat สุขสันต์วันที่31ตุลาครับมาได้เวลาโดนผีหลอกแล้วกูโอเคขอเท้าความเดิมตอนที่แล้วก่อนคือผมเพิ่งเปิดตุ๊กตาใช่ไหม แล้วจากนั้นมันก็เกิดอะไรสักอย่างขึ้น โอเคไปต่อ โอ้เกมนี้กระโดดได้ด้วยนะเพิ่งรู้ ตับทึบชับชึบชับ หมอนเหรอตือดือดือดือซ้ายขวา ด้านหลัง เชี่ยจิตวิทยาจัดๆเลย ทางซ้ายล็อก โอ้ตรงนี้มีตุ๊กตาแล้วก็เลือดของเด็กหรือเปล่านะ ใช่เป็นตุ๊กตาโอ้ตรงนี้ยังกำลังซ่อมแซม เปิดไม่ได้ กระโดดถีบได้ไหมไม่ได้ ด้านหน้า ด้านขวามีปัญหาอยู่เดี๋ยวเช็คด้านหน้าก่อน ชุบ โอ้ด้านหน้าล็อก เดี๋ยวนี่มึงกะบังคับกันเลยเหรอ โอเค
Keep going.
เพจ going คุณกำลังจะไปที่ไหนเหรอ ก็จะมาเล่นกับคุณไงอุตส่าห์ซื้อเกมมา ออกมาเล่นด้วยกันหน่อยอุตส่าห์ซื้อเกมมาเนี่ยโอ้ไม่เห็นผีเลยเปลืองตังค์ว่ะ ทางนั้นหรือเปล่าป๊อปปี้ ตอบกูก่อน Nice to meet you 8 8 8อ่ะโอ้กูคุยคนเดียวเหรอวะ โอ้เปิดได้ด้วยฮะ ว้าวห้องดูอบอุ่นจังเลยนะ มีรูปป๊อปปี้ที่เด็กวาดออกมาวาดสวยเหมือนกันนะเนี่ย มีทีวีเครื่องนึง ปิดประตูก่อนอย่างแรกเพิ่มความมารยาท อย่าไปโอ้มีเจอแล้วฮะ โอ้มีหมอนตกด้วยฮะ ตรงนั้นคือท่อไปไม่ได้แย่จุง มีของเล่นเต็มไปหมด โอ้มีรถไฟเหาะตรงนี้ด้วย
Hey, I'm up here.
จ้าสวัสดีน้อง
I see you.
ใช่น้องเห็นฉัน
<laughs> I should be able to follow you through the vents. This way.
ถ้าเราตามไปเราจะตามไปยังไงอะห้องอะไรก็ตาย เปิดประตู มองซ้ายมองขวา ห้องเล็กๆแบบนี้โคตรพ่อโคตรแม่อันตราย ฮึบสวัสดีน้องมีอะไรเหรอ อ๋อแหลกแหลกแหลกโหลดอะไรสวัสดีจ้า
Listen, I'm going to need you to trust me.
กูตกใจหมดไอ้เหี้ยเสียงร้องทำไม ไอ้กูลงไปช่วยแล้วเย้ฮู ฮะ โอ้ ไหนได้ยินเสียงโอ้ลงมาละลงมาสู่ประตู portal ว่ะ สวย โอ้กูลงมาจากนั้นเหรอตกใจนึกว่ามีประตู portal โอ้ประตูเปิดในที่สุด ฉากไล่ล่าที่ฉันต้องการก็มาถึง เย้ มาอยากเจอผีแล้วมา trick or treat กับกูหน่อยมา
A new playmate!
ได้ โอเคมึงตัดแขนกู
So long. Isn't this
แตะมือหน่อยแตะมือหน่อย
exciting, Poppy?
แตะมือหน่อย
Exciting, Mommy. Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code.
สวัสดีจ้า แตะมือหน่อยสิ
Now, how is that fun?
ให้หนูแตะมือหน่อย
Instead, why don't we make a game out of it? The game station is still running.
บ่นมากว่ะฆ่ากูเถอะขอร้อง เฮ้ยฆ่ากู ที
Just like old times.
ฆ่ากูทีกูขี้เกียจโดนบ่น แล้ว
Play all three games, I'll give you the train code.
ฆ่ากูทีสงสัยมึงได้ต่อยกูแล้วแหละไอ้ผีเวนไอ้
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา
เฮ้ยเดี๋ยวอย่างนี้ไม่ได้หยุดหยุดหยุดมันช่องตู้กูจะไม่พูดหยาบแล้วขอโทษครับขอโทษอย่าแบนผมครับ YouTube ตรงไปข้างหน้ามีผี กูอยากเจอมานานแล้วมึงอยู่ไหน โอเค jump scare กูลงมาแน่ๆเลย ฮายโย แสงไฟ อ้ายมาครับกูล้างสมอง
Welcome to Musical Memory.
อ่ะฮะ
This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
welcome สมองกูมันทำไม
A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you.
อ๋อ yeah
Bunzo will slowly lower towards you.
ถ้าแพ้แล้วก็จะดึงมาดึงหัวกู
When you complete a color pattern correctly, Bunzo will
แล้วกูเล่นยังไงนี่
Oh, isn't it amazing? Mommy hasn't seen the place up and running in years.
ครับมามี
Mommy can only imagine how excited Bunzo must be.
เร็วมามีมาหน่อย มามีมาหาหน่อยคิดถึงมามีอะกอดหน่อยมามี
It's been such
เฮ้ยให้กูมาเล่นเกมอะไรเนี่ย จะเจอผีก็ไม่เจอ แย่จุง อ๋อเล่นอย่างนี้นี่เอง Green red green green red green green อ่ะฮะ Green red green green red ง่ายว่ะ ฟังเสียงก็ได้ด้วย โอเคเราถูกแล้ว Yellow Yellow blue Yellow blue yellow Yellow blue yellow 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 blue yellow yellow red Yellow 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 blue yellow yellow โอเค วิชามาร มึงมากูกระโดดให้งับเลยมามึงมา เฮ้ยมันมีไล่เกมปัญญาอ่อน ผีก็ไม่มีให้วิ่งหนีไอ้มาทำ puzzle งี่เง่าดิกูเสียตังค์มาเพื่ออะไรเดี๋ยวฮะ กูเสียตังค์มาเล่นเกมผีไม่ได้มาเล่นเกม puzzle ไอ้โง่เว้ยมากลับมาแล้วเกมโง่ๆนี่ Green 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 yellow Green green yellow blue Green green yellow blue violet อยู่ไหน violet เริ่มเฟสที่3 White White blue White blue violet White blue violet white ปวดประสาทในเกมที่นี่ White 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 orange White white orange yellow White white orange yellow yellow มีอีกเหรอ ฮะ Blue Jay Heart Blue Jay Heart แล้วก็ Violet เดี๋ยว กูไม่ได้ตาบอดสีแต่มันไม่มี violet เอาอย่างนี้ Blue Jay Heart Violet แล้วก็ไอ้นี่พาย Blue Jay Heart Violet พายแล้วก็ Violet มึงตลกและอีกมึงจะมองกูอย่างนี้ไม่ได้มามี กูไม่ตลก
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชม
กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูปิดคลิปก็ได้โอเคจบ